อืมครับ พอดี แท็บเล็ตตัวนี้มา อาการก็คือ เปิดเครื่อง แล้วไม่เข้าตัวหน้า โอ เอส ครับ จะค้างอยู่ที่คำว่า Android นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูเนาะนะครับ เปิดเครื่องนะครับ โอเค Advanced นะครับ มันจะค้างอยู่หน้านี้ครับ Android นะครับ ไม่ไปไหนครับ อย่างเงี้ยครับท่านไหนพอมีทางแก้ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ เงียบเลยใหม่ๆหูฟังซิม ช่องไฟ เติมพลังงานทุกไลฟ์สไตล์นะครับ โอเคครับ เป็นเหมือนเดิมครับ ค้างอยู่อย่างเงี้ยครับโอเคครับ ยังไงใครมีวิธีแก้ก็ช่วยหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ